สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเสด็จบันเทิงแล้วนะคะ ข่าวแรกวันนี้มาทำความรู้จักกับพระนางมนรักเพลงผีบอกค่ะ
ได้มาประสบพบหน้าสาว
เก่งกาจจากละครมนรักเพลงผีบอกหนุ่มหล่อหน้ามนเสียงห่วยขั้นเทพ พร้อมแล้วที่จะมาโชว์ลูกคอให้ปวดหัวกันทั่วหน้า แต่อะอะปาฏิหาริย์มีจริงนะจ๊ะ เมื่อเก่งกาจได้พบกับวิญญาณการะเวกเสียงหวาน นักร้องดังในอดีต เรื่องหรือที่มาพร้อมความฮาใกล้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ แม็ควีรคณิศร์ถ่ายทอดบทนี้เต็มที่ เรื่องร้องเพลงลูกทุ่งอาจจะไม่ใช่ทางแม็กสักเท่าไหร่ แต่ก็พยายามเต็มที่นะจ๊ะ นอกจากนี้ยังได้ครูดีเป็นเหล่านักแสดงลูกทุ่งแนวหน้าของประเทศ ที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยช่วยแนะเทคนิคให้ค่ะ
สามารถสื่อสารกับพ่อการะเวกได้ คือเราสามารถมองเห็นได้คือพ่อเนี่ยมาสิงร่างเรา เปลี่ยนแนวเลย แต่ก่อนสตริงมาก่อนใช่ครับผม มีพี่แคท มีพี่เอ มีพี่ลุง คือแต่ละคนนี่คือแบบเขาใจดีกับเรามาก คอยช่วยสอนเราร้องอะไรมา คือเขาค่อยค่อยๆฟังค่อยๆปรับให้เราอย่างเงี้ยครับผม มันมีมีครบครบรสไงแม้ว่าจะเป็นเรื่องตลก เรื่องเอ่อแนวผี แถมยังมีดราม่าอีก แล้วก็ปิดท้ายด้วยมีเพลงที่เข้ามาแทรกตลอดเลย สร้างความสุขให้คนได้เยอะครับผม
ช่อแก้วสาวน้อยเสียงหวานหวานลูกสาวเจ้าของวงดนตรีเสียงหวานสถานไพรจากละครมนรักเพลงผีบอกมาแล้วจ้า มาทั้งทีต้องไม่ธรรมดา พิมพิมประภายกให้ช่อแก้วเป็นบทที่ท้าทายมากๆ ไม่ใช่แค่เล่นแก่นซ่ากากันอย่างเดียวนะคะ แต่เธอยังทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้จับไมค์ร้องเพลงซะด้วย เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่พิมได้ชิมลางร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งพิมก็ตื่นเต้นและดีใจมากๆที่ได้พี่ๆนักร้องลูกทุ่งระดับแนวหน้าช่วยสอนสารพัดเทคนิคเอื้อนลูกคอให้ค่ะ
รักในการร้องเพลงมาก แต่เราโดนพ่อแม่ห้ามไม่ให้ร้องเพลงทั้งๆที่เราเป็นเป็นเป็นลูกของเจ้าของวงดนตรีด้วยซ้ำใช่ค่ะเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วพิมพ์ไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งเลยร้องแบบแต่เพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน ก็เลยเป็นเรื่องยากมาก พอพอได้มาร้องจริง ๆ แล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าโหเพลงลูกทุ่งมันร้องยากจริงๆนะมันจะมีในเรื่องการที่นางเอกต้องมาสอนพระเอกร้องเพลงมันก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นรับรองว่าสนุกครบรสอย่างแน่นอนมีทั้งเพลงประกอบละครที่เยอะแยะมากมายเพราะแน่ๆแล้วก็มีนักแสดงคับคั่งเลย
พลาดไม่ได้นะคะ มนรักเพลงผีบอกสนุกเฮฮาพร้อมกันที่หน้าจอเจ็ดสี เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เต้นกินรำกินใครจะหมิ่นก็ช่าง